นี้เป็น วันที่เรามาร่วมกันส่งตัวละครกับนิยาย แล้วก็ทั้งดีใจทั้งใจหาย เพราะว่าเราก็ผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้มานานครับผม แต่ก็อยากให้ทุกคนได้รอชมโชว์ใน ThamePo Our Last Beat Fan Party ครับ
เลโก้อะ
เลโก้เหรอลูก
ครับผมก็ เหมือนพี่ๆทั้งสองคนเลยครับผมคือดีใจมากๆเลยที่ได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้นะครับผมก็ยินดีมากๆที่จะพาทั้งตัวนาโนแล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับมา ให้ทุกคนได้ดูเป็นครั้งสุดท้ายครับผมก็ยังไงก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะไม่ได้พบเห็นแล้ว แต่ว่าเราก็คงจะส่งกำลังใจให้น้องทั้งในตัวละครนะครับผมให้ได้มีชีวิตที่ราบรื่นกันต่อไปเนาะแต่ว่าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมพร้อมกันดีกว่า
พี่ตุ้ยครับ
เขาก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเราแบบเหมือนมันแป๊บเดียวมากตั้งแต่แบบ EP แรกอะไรอย่างเงี้ยแบบแป๊บๆเอ้ยจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้ดีใจอีกเพราะว่าได้มาดู EP สุดท้ายของทุกคนด้วย แล้วก็แบบเป็น fan party ก็เหมือนมีคอนเสิร์ตด้วยก็ตื่นเต้นแล้วก็รอดูตอนสุดท้ายแล้วรอดูตอนสุดท้าย
พี่พงษ์คะ
ครับก็เป็น 3 เดือนที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับผมเพราะว่าแบบเหมือนแค่กระพริบตาก็ผ่านมาแล้ว EP สุดท้ายแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าวันนี้ก็จะได้ดู EP สุดท้ายกับทุกคนด้วย ปกติ ทุกคนก็น่าจะแบบดูไปกับเราแหละแล้วก็มาแบบ react ทาง X อะไรอย่างนี้แต่ว่าวันนี้ก็เหมือนได้เห็น reaction ของทุกคนด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากๆครับ
นะครับ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันก็เป็น Final EP ใช่ไหมแล้วก็เราก็เดินทางมานานเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กัน
ครับใช่
เราถ่ายมาปิดกล้องมาแป๊บเดียวก็จะจบแล้ว
ใช่
ครับ
แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้พาตัวละครทั้ง 6 คนของพวกเรามาให้ทุกคนดูนะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้ ดู perform ของพวกเรานะครับผม
ใช่
วันนี้ต้องเตรียมทิชชู่ไหมคะ
ทิชชู่เหรอครับจริงๆ
อ่ะต้องเตรียมน้ำก่อน เนี่ยน้ำก่อนน้ำก่อน
แล้วเราพูดก่อน
ทิชชู่เหรอครับผมว่าก็
ซับเหงื่อไง
เอาซับเหงื่ออ่ะซับเหงื่อก็อาจจะมีด้วยแล้วก็ซับน้ำตาก็อาจจะมีด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคือ EP สุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยก็แบบ
ใช่
ด้วยความคิดถึงแหละ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าเราก็แบบมีความผูกพันกับตัวละครนี้มากเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ก็ได้เวลาส่งน้องกลับไปที่นิยายแล้วอะไรเงี้ยครับ
คิดไหมว่า <laughs> คิดไหมว่าแบบว่าโหซีรีส์เรื่องแรกของพวกเรามันจะประสบความสำเร็จ
มันปังขนาดนี้
คิดไหมครับพี่นัท
อ่ะชอบ
คิดไหม
เอาจริงๆก็ คิดนะครับผมเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจเหมือนกันกับผลงานครั้งแรกของพวกเราก็
ครับ
อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ พวกเราทุ่มเทกันมากเวิร์กช็อปอะไรก็อยากให้ซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราแล้วก็ของพีเอสด้วยออกมาดีที่สุดนะครับ ก็ไม่คิดว่าผมผลตอบรับจะดีขนาดนี้ แล้วแฟนๆให้การ support ได้แบบสุดยอดมากต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
ใช่เพราะเราเห็นการปั่นแท็กในX ตลอด แล้วก็แบบเห็นการ active ของแฟนๆตลอดครับ ก็เหมือนเราเพราะเราก็อ่าน feedback ตลอดครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่คอย support ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP สุดท้ายเลยครับใช่
พอมันจบแล้วอะตัวละครของเรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างหรือว่าเนื้อหาของเรื่องนี้มันให้อะไรกับพวกเราบ้าง
เออ
อ่ะ
ครับผมก็ ผมรู้สึกว่าคือเปเปอร์เนี่ยก็จะให้ความแบบ
ทีละคน
ความ เข้าใจมากขึ้นแล้วกันแบบไม่ว่าจะเข้าใจคนอื่นหรือว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเปเปอร์ถ้าสมมติวันหนึ่งเรามีเรื่องกังวลใจอะไรเงี้ยแล้วถ้าเรามองว่าเฮ้ยเปเปอร์มันอาจจะทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแบบเหมือนเรามีบทเรียนมาจากเปเปอร์มาเหมือนก็เป็นครูเราคนหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเปเปอร์น่าจะช่วยให้เราแบบบางทีอาจจะมีความสุขขึ้นได้กับแบบบางเรื่องที่แบบบางทีเรานอยๆอยู่แบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ครับ
อืม
ไปนาโน
เลโก้อะค่ะ
โอ้โห ของ
จริงมันก็เหมือน
<clears throat> ของตัวนาโนนะครับคือรู้สึกว่าเหมือนได้เลี้ยงน้องคนหนึ่งเลยครับผม แต่ว่าตอนแรกจะเริ่มต้นรู้จักตัวละครนี้ด้วยการแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันหนึ่งเรารู้สึกว่าตัวเลโก้เขาก็โตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า จุดที่เลโก้ได้รับรู้ถึงนาโนมันหยุดแค่ตอนที่13เท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกืว่า
อ ม
เหมือนเราได้มีน้องเพิ่มมาคนนึงได้พาน้องคนนึงมาแต่ว่ามาหาความสุขมาพาเขาได้ทำตามความฝันอะไรเงี้ยครับผมเลโก้ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เลโก้พาน้องมาเนี่ยเลโก้ก็ได้เรียนรู้จากตัวน้องเหมือนกันว่าน้อง เขาก็พาให้เลโก้โตขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า พาให้เลโก้ กล้าคิดกล้าแสดงออกมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมใช่
พี่เอสอะค่ะ
ครับ ก็จริงๆตัวละครโป้เป็นตัวละครที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากแล้วก็ไม่ได้มองโลกแค่เป็นแบบ
อืม
first person perspective คือเขามองโลกในมุมมองของบุคคลที่สามมุมมองของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เหมือนแบบเราได้เติบโตพร้อมกับตัวละครที่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยถ้าคนเราที่ไม่ได้เกิดมาแล้วมีทุกอย่างเราจะ strive เราใช้ชีวิตในชีวิตเนี่ยไปได้ยังไงให้มันเป็นคนที่ ดีในสังคมแล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบอ่ะเราคงไม่ได้สมหวังกับทุกอย่างในชีวิตอะตัวละครโป้ก็เป็นคนที่ล้มเหลวมาเหมือนกันแล้วคนที่ดูเนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะได้อะไรหลายๆอย่าง จาก
ให้พี่เอสตีได้
จากตัวละครโป้ครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ล้มเหลวเนี่ยครับก็สามารถสมหวังได้เหมือนกันนะครับผมในเรื่องของความรักเองได้ถูกรักและได้รักเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
ครับ
อ่ะ
ตาคุณแล้วค่ะ
พูดดีๆนะ ถามคนอื่นเขา
หรือ
ผมอาจจะเรียนได้ไม่มากว่าผมเรียนรู้จากเทมบ้างแต่ก็ทำให้วิลเลียมเป็นอีกคนหนึ่งแล้วกัน ในแบบที่ดีขึ้นใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ดีมาก
ถูกต้องเลยพูดเลยมั่นใจเลยดีขึ้นแล้ว
ไม่เพราะว่า
บอกว่าดีขึ้นแล้วก็ถามเพื่อนว่าจริงหรือเปล่า
ดีดีดี
ไม่คือเราต้องการ make sure
ถูก
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ใช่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 
ไม่
ครับผม
แต่ก็รู้สึกจริงเพราะว่าเหมือนเราแบบได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเพราะว่าคือด้วยเทมเนี่ยเป็นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็แบบมีความ mature มากขึ้นแล้วก็พอได้แบบว่าคือผมเป็นเด็กอ่ะแบบคือแบบว่าชอบแบบชอบแกล้งชอบอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าพอได้เป็นเทมก็เรียนรู้อีกมุมหนึ่งของเทมซึ่งเอามาปรับใช้ในแบบในของวิลเลียมบ้างอะไรเงี้ยใช่
โอ
ก็ทำให้แบบวิลเลียมโตขึ้นจริงไหม
้ ดูกันเองแล้วกันนะครับ
ทำไมใส่
ไม่พูดเยอะดีกว่าให้ดูกันเอง
เอ้ย
อย่านะ <laughs>
พูดขนาดนี้ยังจะมือ
อ่ะพี่โฮครับ
อ่ะ
ครับผมก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากดีแลนก็คงเป็นแบบว่าความหวงแหนครับหวงแหนคนที่รักละกันต่อให้แบบว่าดีแลนแบบว่าไม่ได้แสดงออกถูกต้องสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เป็นเหมือน case study ให้เรียนรู้ว่าแบบว่า ต่อให้ลึกๆเรารู้สึกว่ามีคนที่เราหวงแหนนะคนที่เรารักก็เราควรจะแบบชีวิตเขายังไงอะไรอย่างนี้แบบว่าแสดงออกยังไงอะไรเงี้ยเพราะผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เหมือนกันอะไรอย่างนี้
หมายถึงไม่เก่งเรื่องการแสดงออก
แบบครับผมใช่
อะแล้วเอามาปรับไหมว่าแบบพอในเรื่องกับตัวเรามัน
ก็เดี๋ยวลองดูครับใช่ไหม
ใช่เว้ยใช่เว้ย ใช่เว้ยไอโฮม
ว่าใช่ไหม
ก็คือเดี๋ยวแสดงออกให้มากขึ้น
แต่ไม่มีคำตอบกลับมานะว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
ครับครับครับก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปครับใช่
ใช่
เออ
ดีครับดี
พี่นัทนะคะ
ผมก็เอามาปรับใช้เยอะอยู่ครับผมเป็นไอจุนก็รู้สึกว่าเป็นทำให้ตัวเองมี เขาเรียกว่าอะไรมีหลายมิติมากขึ้นด้วยเพราะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคน plain ๆเนาะใช่ไหมทุกคน
ครับผม
ใช่พี่
เอาจืดแล้วครับผม
แล้วพอได้ มาแสดงเป็นจุนก็รู้สึกว่า ตัวเองได้รู้สึกแบบเหมือนเรา
เปรี้ยวขึ้น
ไวทันคนอื่นทันคนอื่นมาก
อ๋อ
อ่า
ขึ้น
เออ
ทันไหมนะ
ทัน
ทันแหละทันมากขึ้นเพราะว่าจุนเป็นคนที่หัวไวคิดไว
ทานอยู่ทานอยู่ทานอยู่
อ่า
ทำอะไรก็ไวๆแต่ว่าแบบ ทำอะไรเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบมีแผนเยอะด้วย
อ่าเจ้าเล่ห์
ใช่เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
ซึ่งเราก็จะเอาจุดนั้นเนี่ยมาใช้กับชีวิตจริงด้วยแต่ว่าใช้ในทางที่ดีนะครับไม่ใช่ทางที่ไม่ดี
เล่นดิ อ่า
วันนั้นน่ะพี่เอสกับวิลเลียมบอกว่า
นะฮะทุกคน
ถึงขั้นที่ต้องบอกว่าให้นัดเลิกเป็นจุน
นี่คุณนินทาผมด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อไม่ช่วงเวิร์กช็อป ช่วงเวิร์กช็อปที่แบบว่าเขาบอกว่าคือด้วยความที่จุนอะ character จะแบบมีความกวนๆอะไรเงี้ยแบบกะล่อนกะล่อนอะไรเงี้ยซึ่งหลังๆเนี่ย เริ่มไม่ใช่พี่นัทละเริ่มจะเป็นพี่
เออ
บ้า
เริ่มเป็นจุนอะไรเงี้ยใช่
อ๋อหมายถึงว่าเขามีความกระล่อนขึ้นมาอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ก็ไม่ใช่แค่พวกผมที่พูดนะ
ใช่พี่
เออ
พี่มุ้ยพ่วงกับก็บอกว่า เป็นนัดให้พี่หน่อย
เอานัดกลับมาหน่อยอะไรเงี้ย
เอานัดกลับมาหน่อย
คือบางทีลึกๆแล้วนัดอาจจะเป็นจุนจริงๆก็ได้นะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะลึกๆแล้ว
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เรียกว่าพีเอสแล้ว
เรียกว่าอะไร
เรียก S S S
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเลเวลเดียว
เฮ้ยคุณพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
เราเปลี่ยนเลเวลเหรอ
นี่ไงถึงบอกว่าเอามันนำมาปรับใช้อันนี้
เออ
ไม่ เราสนิทกันสนิทกัน
ครับผม
ใช่ไหม bro
ใช่โบใช่โบ
ยังไง
เยี่ยม
เลเวลเลเวลปรับ
อ่ะ
อ่ะ EP
มีความคิดถึงไหมอ่ะเพราะเราอยู่กับตัวละครนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยเออ คิดถึงไหมคิดถึงเทมคิดถึงโป้คิดถึงนาโนคิดถึง
อ๋อ
เปอร์ไหม
ก็
คิดถึงไหมครับ
คิดถึงคิดถึงอยู่แล้วครับ
อ้าว
คิดถึงมากอ่ะ
อืมมีตัวละครไหนที่เราคิดถึงเป็นพิเศษในเรื่องนี้ไหมคะ
อ๋อ
พี่มิกนะคิดถึงพี่มิกพี่เลโอ
โอ้รักเลยคนเนี้ย
เราแบบ
หวังว่าวันนี้จะได้เจอพี่มิกเหมือนกัน
คิดถึงพี่มิกพี่มิก
คือพี่มิก
นะ
พี่มิกมาวันนี้พี่มิกมา
เออ
วันนี้พี่มิกมาด้วย
ใช่ใช่ไม่เอาจริงๆถ้าเอาสาระก็คิดถึงจริงๆครับใช่
เอาสาระแล้วเมื่อกี้ได้คุย
เอาสาระ
เอาแล้วเมื่อกี้
มาไหม
เมื่อกี้เขาเอาสาระนะ
ไม่มีสาระเลย
ไม่ไม่เราก็เอาคิดถึงจริง
ก็คิดถึงทุกคนคิดถึงอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ผ่านมาสักพักแล้ว
อืม
ๆใช่
ใช
เนาะหลังจากปิดกล้อ่งไป
เพราะว่า
ใช
คือเราปิดกล้อง่มาก็เรา
กี่วัน
อ๋อ
ไม่นานอยู่นะ
เกือบ3 เดือน
เกือบ3เดือนแล้ว
ใช่ เราปิดกล้องวันที่10 ธันวา
ใช่ อุ้ยจำแม่นจังเลยอะ
เช้าวันที่11
อันนี้คือแค้นหรือว่า
แค้นเพราะอยู่คนเดียวเหงาเหงา
ไม่คือถ้าสมมุติแบบว่า คือจริงๆเราก็คิดถึงเพราะว่าพอมันปิดมาสักพักแล้วก็เราก็ไม่ได้เข้าตัวละครเทมเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบพอได้มาดูตัวเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออคิดถึงเหมือนกัน ครับใช่
มีคิดถึงตัวละครไหนเป็นพิเศษไหมคะพี่นัท
เออคิดถึงตัวเองครับคิดถึงจุน
อ้าวแต่ไม่ได้คิดถึงนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นจุนไหมคะ
ตอนนี้เป็นนัดอยู่ครับผมเป็นนัดเวอร์ชันแบบเวอร์ชันจุน
อ๋อ
งงไหมงง ก็คิดถึงครับจุนเป็นตัวละครน่ารักคนหนึ่งครับผมที่อยู่กับใครก็ได้ใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ใช่เลย
ครับผม
Yes
ใช่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะคิดถึงจุนเหมือนที่ผมคิดถึงจุนนะ
โอ้โห
เสียงลอยมาจากฝั่งนู้นเลยนะ
โอ้โหคุณโต้ยคุณทำดีๆนะคุณเปเปอร์
ครับผม
แล้วคุณคิดถึงตัวละครไหนครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัฒนา
ผมไม่ได้คิดว่าจะมาถึงฝั่งนี้เลย ผมคิดถึงพี่แก้มนะ
เอ้
แบบในเรื่องตอนนี้ก็แบบแยกทางกันไปอยู่ก็แบบไม่รู้ว่า EP สุดท้ายจะได้กลับมาหากันหรือเปล่า
โอ้
เราจะสมหวังไหมคะ
ก็
เปเปอร์จะสมหวังไหมคะ
อยากรู้นี่ต้องรอติดตามนะ ในเรื่อง ThamePo Heart Skipper Beat นี่
นี่
ครับผมดูพร้อมกันได้นะครับ live streaming ยังขายอยู่อยากดูพร้อมกัน
วินาทีสุดท้าย
ThamePo Our Last Beat Fan Party
อ่ะวันนี้ไม่ได้แค่มาดูเนาะมันไม่ได้แค่มาดูตอนสุดท้ายเพราะว่ามีความพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยเตรียมโชว์อะไรพิเศษพิเศษมาบ้างคะ
ฉันว่ายิ่งใหญ่แน่นอนเพราะดูจากเล่นไทยพวกคุณแล้ว
ใช่คือในไทยจริงเราคิดน้องป๊อป
เราเห็นน้อง
ก็โชว์เราจะแบบว่าเวอร์วังอลังการมาก
ระยิบระยับ
จริงๆแฟนๆมาดูนี่อยากให้เตรียมแว่นกันแดดมาด้วยนะ
เพราะว่าเราเพราะอะไรครับพี่นัท
เพราะเราจ้าเกิน
เดี๋ยวเราลองพูดความพิเศษนะว่าจะเจอ
ความพิเศษไหม
วันนี้มีถึง 10 กว่าเพลงเลยครับ
อ่า
ให้ทุกคนได้แบบว่าดูก่อนเข้าดู EP สุดท้าย
ใช่
เรียกว่าดู EP สุดท้ายเสร็จก็ยังมีอีกนิดนึงนะครับให้ทุกคนได้แบบ
ใช่
เรียกว่าเคิมๆก่อนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือบอก
เดี๋ยวกลางเลย
บอกเกมคอนเสิร์ต
ไม่จริงๆเรายังแบบว่าเก็บไว้อยู่นะ
ไม่ต้องรอลุ้นหรอก
แต่แบบว่ามีเพลงอะไรบ้างก็ต้องไปดู
เต้นไหมคะคงจะเต้นไหมคะ
ไม่ใช่แค่ผมครับ
เออพี่เอจะเต้นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำดีๆเฮ้ย
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่เรายังไม่ถึงเวลา
อ๋อ
เดี๋ยวมันจบแล้วก็ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาอีกชั่วโมงนิดๆครับ รอได้รอ
อีกชั่วโมงนี้เขาว่ากันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เออแต่คนก็คาดหวังไงว่าแบบเอ๊ะจะเห็นพี่เอเต้นกับวิลเลียมไหมอะไรอย่างงี้
หรือว่าจะเล่นกับ
เฮ้ย
น้อง
ไม่คาดหวัง
เต้นเก่งมาก
จริง ๆ เต้นเนี่ยChk Chk Boom เนี่ยเต้นบ่อยมากครับ ก็จะเป็นเพลงที่เต้นบ่อย ก็อาจจะไม่ใช่เพลงมาอะไรเงี้ย
เต้นเพลงมา
ไม่อันเนี้ยไม่มีสาระ
อันนี้งงนะ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
อ๋อ
แล้วก็มีหลายคนอยากรู้ว่าถ้าเกิดมีซีซั่น2อยากให้มันเกิดขึ้นไหมคะ
ซีซั่น2แต่เราชอบแซวกันว่าจะมีซีซั่น2
ไม่เราชอบแซวอ่ะ มีคนเดียวชอบแซว
คนเดียวคือ
เราทำไมอ่ะมันเป็นความในใจยังไง
เอ้ามันก็แบบเฮ้ยซีรีส์ไงแบบเวลาเราพูดถึงคำว่าซีรีส์มันอาจจะแบบมีหลายซีซั่น
อ๋อ
แต่เราคิดดูว่าเอ้ย ThamePo ซีซั่น2มันต้องเกิดอะไรขึ้นวะ
มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
หรือวงกับลนแล้วแตกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะแบบ เล่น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 
หรือว่า ThamePo เลิกกันอีกแล้วกลับมาคบกันใหม่ซีซั่น2อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้แต่ก็
วันเนอร์น่าจะล่มจมแล้ว
แต่ซีซั่น2ไม่รู้แต่ซีซั่นแรกตอนสุดท้ายดู live stream พร้อมกันได้นะครับยังขายอยู่
อันนี้แน่มีเพลงพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพลงพิเศษครับใช่ก็จริงๆยังมีเพลงที่เราไม่ปล่อยไปอีกครับ ก็วันนี้ก็เป็นเพลงที่เราจะได้ฟังครั้งแรกที่นี่ที่แรกเลยครับใช่
ถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีเพลงยัน EP สุดท้ายเลย
spoil อะไรเกี่ยวกับเพลงใหม่หน่อยไหม
อ่ะลองทำท่าซีลองทำท่าซี
เพลงใหม่นี้
เพลงนี้ใช่เพลงนี้ปะ
ไก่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 
ไก่ไก่
เป็นโหน่งชาชาชาอะไรกันครับ เป็นเพลงที่บินสูงครับ
เรียกว่า
คือเอาเรียกว่าเหมาะกับที่จัดงานบนดาดฟ้าเลย
อ่า
ดาดฟ้าเลย
ความหมายดีๆความหมายดีๆแล้วกัน
ไอ้นะฮะ
เป็นเพลงดีนะเพลงดี
อ่ะถ้าทำแล้วคนดูสนุกก็ ก็นิดนึง
นี่ดู
นิดนึง
อ่ะสุดท้ายค่ะ ขอบคุณอะไรแฟนๆหน่อยไหมคะ
กับการตอบรับที่ดีมาตลอด
ครับก็
ไม่รู้เหมือนกัน
เอางี้ให้ขอบคุณทุกคน
โอเคผมอะก็ขอบคุณที่คอย support ตลอดนะครับ ก็พวกเราขอบคุณมากๆเพราะว่าเราเห็นทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะทาง X หรือว่าทางที่ทุกคนมาตามทางอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เพราะว่าพวกเราตั้งใจมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จบแล้วขอบคุณทุกคนที่คอย support ตลอดครับ
พี่ฮงครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามทุก EP แล้วก็ติดตามเราทุกวินาทีเลยนะครับ ก็ดีใจมากๆครับเรียกว่าก็ต้องขอบคุณมากๆไม่ว่าแบบจะเป็นผลงาน ThamePo หรือว่าผลงานไหนก็ตามของเราก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมารู้จักกันแล้วก็ยินดีที่รู้จักครับผม
อ่ะพี่นัทครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ติดตาม ThamePo Heart That Skip a Beat ของพวกเรานะครับ จนถึง Final EP แล้ว หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ ทุกคนก็ผมดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมขอบคุณทีมงานเบื้องหลังด้วยฮะ
เฮ้ย
พี่ตุ้ย
ตุ้ยครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคน ครับเตรียมมาเรื่องสุดท้ายครับขอบคุณทุกคนนะครับที่คือไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงของพวกเราหรือว่าทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนตั้งใจทำให้เรื่องนี้ออกมาดีที่สุดในทุกๆฝ่ายในทุกๆหน้าที่ของตัวเองครับก็ดีใจมากๆที่แบบเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วก็หวังว่าจะมาร่วมส่งตัวละครร่วมส่งเรื่องนี้ไปด้วยกัน แล้วก็หวังว่าจะเป็นตอนสุดท้ายที่สวยงาม
อ่ะเลโก้แล้วก็
เอาไปตัดต่อให้เขา ครับก็ขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมขอบคุณที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ได้รับมากๆเลยครับขอบคุณ GMMTV ครับขอบคุณ LYKN ขอบคุณ PS ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณทีมงานด้วย ขอบคุณพี่ๆสื่อข่าวด้วยเหมือนกันครับผมที่ให้ความสนใจมาโดยตลอดตั้งแต่ EP 1จนถึง EP สุดท้ายนี้นะครับเลโก้ก็ ไม่มีอะไรเลยนอกจากมีความสุขมากๆเลยครับผมใช่ก็หวังว่าจะ ยังคอยสนับสนุนติดตามไปกับบทบาทนี้บทบาทนักแสดงของทุกๆคนนะครับผมใช่ครับผมฮะ
ครับผมเหลืออะไรผมพูดไหมครับตอนนี้
มี
เอามี
เนี่ยคาดหวังเนี่ยคาดหวังเลยว่าแบบว่า
live streaming ยัง
ต้องปิด
นี่เป็นชื่องาน
แบบว่าเนี่ยคาดหวังให้พี่เอฟปิดท้ายเลยอะ
มีดอกปิดเลยจัดเลยพี่
ครับผมก็ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับผมก็ประชากรชาว ThamePo นะครับ support พวกเราทั้ง 6 คนนะครับผมตั้งแต่วันที่มีอยู่แค่กระจุกมือนะครับ
ตอนนี้เพิ่มมาเป็น2กระจุกมือแล้วครับ
จนตอนนี้เรามีเป็น10กระจุกมือแล้ว
อุ๊ยน่าจะเกิน10
ใช่ครับผมก็พวกเราได้รับกำลังใจเยอะมากจริงนะครับผมก็ทำให้พวกเราเนี่ยหายเหนื่อยนะครับผมไม่ว่าน้องจะเต้นกันมาหนักขนาดไหนแล้วจะออกกองเลิกเช้าเท่าไหร่ตอนนี้คือเราไม่เหนื่อยแล้วนะครับผมเพราะว่าผลงานของพวกเราทุกคนเนี่ยทำให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็นแล้วนะครับผมว่าแล้วซีรีส์ของเรา ไม่ใช่เล่นๆนะครับผม กว่า 60 ประเทศนะครับผมใน X นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากจริงนะครับผมตอนนี้ก็ด้อมเราก็ใหญ่ขึ้นมากๆแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support พวกเราทั้ง 6 คนนะครับผม
สวัสดีครับ
ระวังนะครับระวังประสบภัยกันนะ
อุ้ยสวยงามสวยงาม
สวยมากสวยมาก
สวยกันจังครับวันนี้
แล้วถ้าผู้ชายทำไงเนี่ยผู้ชายต้องหล่อด้วยไหม
อะไรนะ
ผู้ชายต้องหล่อด้วยไหม
สวยได้หมดเลยครับผม
โอ้โห
ทุกคนมีความสวยเป็นข้างในของตัวเอง
โอเค ก็เมื่อกี้นะครับเราเริ่มต้นเพลงนะครับสนุกๆเลยครับอย่างออยนี้ครับก็เป็นซิงเกิลแรกเลยที่เราปล่อยในThamePo นะครับใช่
เฮ้ยพี่นัทมีอะไรพูดต่อนะ
ใช่แล้วครับผมทุกคนคืออยากให้ทุกคนพักหายใจนิดนึง เพราะว่าเพลงถัดไปเนี่ยเราจะพาทุกคนไปเปลี่ยนอารมณ์กันครับผม
ว้าว
อารมณ์อะไรครับ
โกรธ
อารมณ์แบบ ซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนึกว่าแบบว่ามากดอะไรเงี้ยแบบอยากจะโชว์เข้าข้างเลยบี
คุณแย่งผมเล่นแล้วนะคุณวิลเลียม
เดี๋ยวเก็บไว้
เก็บไว้ท้ายๆเก็บไว้ท้ายๆนะบีเนาะ
แหมแค่พ่อใหญ่
ไป
เอาเป็นว่าเพลงต่อไปก็เป็นเพลงความหมายดีๆนะครับใครร้องได้ก็ ช่วยกันร้องด้วยนะครับผม
เธอเชื่อไหม เธอกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิญ ขอเส ดังๆให้พีเอสหน่อยแล้ว ไม่มีเธอไม่ได้จริงๆ ช่วยอยู่ตรงนี้นานหน่อยได้ไหม ไม่มีพีเอสไม่ได้จริงๆ I know you want me. I know you want me. I know you want it. อยากจะเธอได้มีเดียวได้